เอาสิ ไม่จบก็ไม่ให้มันจบทุกท่านครับ ส่วนกรณีที่จะเกิดขึ้นหลังจากฉลองปีใหม่ไปแล้วทุกท่านรอติดตามดู เยอะครับพี่ เยอะครับพี่กะทิครับจริงๆผมไม่อยากจะใส่ใจนะพี่กะทิ การที่ผมแจ้งความดำเนินคดีใครบางคนเนี่ย จริงๆผมมี เหตุผลของผมเพราะว่าการหมิ่นประมาทผมอย่างนั้นมันมันรับไม่ได้จริงๆพี่กะทิ แต่กรณีที่คนบางคนไม่สำนึกสำเนียกแต่กลับยังเติมเชื้อไฟอย่างที่ผมบอกเนี่ย ยังคงอวดเก่งยิงยโส ก็ตามนั้น พูดอย่างเงี้ย แล้วบางคนก็บอกว่าประเทศไทยก็แค่ปากซอย นะครับเอาสิ ไม่จบก็ไม่ให้มันจบทุกท่านครับ ส่วนกรณีที่จะเกิดขึ้นหลังจากฉลองปีใหม่ไปแล้วทุกท่านรอติดตามดู เยอะครับพี่ทุกท่านจำคำพูดผมไว้นะครับปีหน้าจะเป็นปีมหาวิปโยค นะปีหน้า จะเป็นปีมหาวิปโยค นะครับของผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับ นะของผู้หญิงคนหนึ่งที่ ไม่รู้เอาสมองส่วนไหนคิดไม่รู้คิดได้อย่างไรจึงเอาช่องตัวเอง นะครับไปให้บุคคลอื่นกระทำการอันเป็นการผิดกฎหมาย รับเละครับ นะครับรับเละครับพี่น้องครับ มีผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับ อ่านะครับ ได้นะครับเอาช่องตัวเองไปให้ใครก็ไม่รู้คิดว่าไม่เกี่ยวกับฉัน ฉันไม่ได้พูด นะฉันไม่ได้พูดฉันไม่ได้ด่าเธอฉันไม่ได้คนหมิ่นประมาทเธอนะครับ อันนี้เป็นการคิดแบบตื้นๆมาก เนาะคุณเคยผมจะเปรียบเทียบทุกท่านฟังง่ายๆเหมือนกับรายการทีวี นะครับช่องเก้าช่องเจ็ดช่องสามอะไรพวกนี้ นะครับที่เขามีพิธีกรข่าวหรือมีพิธีกรอะไรต่างๆนานาเนี่ยเวลาพิธีกร นะครับเวลาที่พิธีกรเนี่ยนะครับ พูดผิด เนาะ เอ่อเขาฟ้องนะครับเวลาเขาฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยเขาฟ้องตั้งแต่พิธีกรยันผอเลยนะครับ คือหมายความว่าคนที่อยู่เบื้องหลังก็โดนคนที่เป็นเจ้าของช่องก็โดน ฉันใดก็ฉันนั้นครับ เจ้าของช่อง YouTube ซึ่งสนับสนุนให้บุคคลทั้งสองบุคคลที่สามบุคคลที่สี่ไปไลฟ์สด พี่แงมพี่แงม อยู่นู่นเนาะ ตรงนั้นครับแม่ ไปไลฟ์สดแล้วหมิ่นประมาทผู้อื่น ภาษาเขาเรียกว่าเป็นตัวการร่วมหรืออาจจะเป็นผู้สนับสนุน นะครับเจ้าของช่องเป็นตัวการ ไอ้คนไลฟ์สดเป็นตัวแทนนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือมีการสนับสนุนให้มีการกระทำความผิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันแก้ตัวไม่ได้ครับ นะ นะมันแก้ตัวไม่ได้คุณเคยเห็นไหมฮะช่องหมาแก่ ช่องหมาแก่ที่จะโดนท่านประวิตรวงษ์สุวรรณ ประวิตรวงษ์สุวรรณท่านฟ้องนะครับเขาฟ้องยัน อ่าผอฝ่ายการผลิตผอ อ่าช่องข่าวเลย วันนี้คนที่เป็นเจ้าของช่องไม่รู้คิดอะไร ถึงยินยอมให้เขาเอาชื่อช่องเอาช่องตัวเองไปใช้ เจ้าของช่อง กับผู้สนับสนุนอาจารย์อาจารย์อย่างนั้นเนี่ย นะครับยากนะครับ จะมีการกระทำแจ้งความในคดีเหล่านี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกผมเมื่อคืนที่คุยกับหลายๆคนก็บอกว่าสงสัยจะเป็นสิบสน สิบสนครับ เพราะช่องของคนจัดรายการรอบดึก ได้มีการใส่ร้ายหมิ่นประมาททุกวันนะครับต่างกรรมต่างวาระ นะมีการหมิ่นประมาททุกวันโดยใช้ชื่อช่องสมมติว่าเป็นช่องเป็นช่องปู่มหามุนีแต่สมเกียรติไปไลฟ์สด ปู่มหามุนีเป็นเจ้าของช่องปู่มหามุนีต้องรับผิดชอบกับผมด้วย เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับอย่าคิดว่ากูไม่ได้พูด ช่องข่าวไม่ว่าจะเป็นช่องเก้าช่องเจ็ด ช่องสามผอส่วนการผลิตผอสถานีเขาไม่ได้มาพูดแต่เขามีพิธีกรข่าวสวัสดีครับคุณหยาคุณแมงปอแก้วคุณวรัญญา พอนักข่าวพูดผิดเขาฟ้องตั้งแต่นักข่าวนะครับยันเจ้าของช่องเลย เหมือนกันครับ กรณีนี้ก็เหมือนกันครับ นะครับมันต้องเป็นคดีความก่อนครับคุณแมงปอแก้วครับมันต้องเป็นคดีความก่อนต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีก่อน นะครับมันต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีครับ